สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Solo Thailand Strong Fight Kick เกมจริงของคนแกร่งจริง ดำเนินรายการโดยพี่เสิร์ฟนะคะ แขกรับเชิญก็ยังเป็นคุณ Kanphong Lorpipat เหมือนเดิมค่ะป้าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสิร์ฟ
ค่ะป้าคะวันนี้ก็เดินทางใกล้แล้วนะคะวันนี้ก็คือเป็นคู่ของเอ่อรองชนะเลิศเป็นเป็นคู่สุดท้ายละนะคะสองสองคนสุดท้ายก็ได้แก่
คู่รองชนะเลิศ อ่าคู่
อืมกอเลียชลบุรี
กอเลีย กับกรปากน้ำ
นะคะ ค่ะกรกฎกมลพบกับคุณแสงทองเนื้อทองนะคะ วันนี้
ครับ
เราลองมาดูกันซิว่าวันนี้คือถ้าถามฉายาก็คือสองกอเลยนะกอเลียกับกรปากน้ำ
อ่าสองกอ อืม
ในความรู้สึกป๋าป๋าคิดว่า คือมันใกล้อะเราเราเราคิดว่าเราเราน่าจะคุยให้น้องๆ ได้ฟังถึงว่าวันนี้ฐานะผู้ใหญ่สองคนเราเขามองเกมโซโล่นี้ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าถ้าถามป๋าว่าวันนี้ที่เราเห็นการเดินทางตั้งแต่เริ่มเข้ามาสมัครครั้งแรกเลยนะคะเหมือนราศีออร่ายังไม่ออกเลยนะ วันนี้เขาสามารถเดินทางพาด้วยด้วยวัยอัน สิบแปด ปีค่ะ
นั่นสิเป็น
ผ่านมาเยอะมากเลยค่ะ
เป็นอะไรที่ที่เราก็คาดเดาไม่ถึงว่า
อือฮึ ค่ะ
เขาจะมาได้ถึงรอบนี้นะ
อือฮึ
เพราะว่าเขาก็เพิ่งเล่น
ใช่ค่ะ
นะเพิ่งเล่นเป็นเป็นครั้งแรกนะอันนี้เท่ากับว่าเป็นเกมที่สามของโซโล่
กับโซโล่เรา อือฮึ ใช่ใช่เป็นเกมที่สามของที่เขาเริ่มเข้ามาตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ
นะครับ แต่ครั้นี้ แต่ครั้นี้ กอเลียเนี่ยก็เป็นอะไรที่เขาเล่น
อือฮึ
มาตั้งแต่เด็กๆอายุน้อยๆนะถ้าถามว่าหน้าอ่อนแต่ประสบการณ์ไม่อ่อนตามหน้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มีลุ้นอะเสิร์ฟเสิร์ฟมองว่ามีมีลุ้นกับวันนี้กับกับกับกรนะคะ
อ่า มีลุ้นมีลุ้นใช่
ว่าวันนี้มีลุ้นว่าจะเข้าไปคว้าเงินรางวัล
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้หรือไม่นะวันนี้มีลุ้นมากๆเลย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สมศักดิ์ศรี
ใช่ค่ะแล้ว
นะ ถึงแม้จะไม่ใช่เกมแมตช์ชิงก็แล้วแต่แต่ก็ก็ถือว่าก่อนนะก่อนก่อน final
ใช่ก่อน final วันนี้กรกรเองแล้วค่ะป๋าคะพูดถึงตัวกรกรปากน้ำกรเองก็พูดถึงจริงแล้วเสิร์ฟก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาน้องเขาเท่าไหร่นะพูดถึงเกิดเสิร์ฟเนี่ยอยู่ในวงการมาเท่าอายุน้องเขาเลย
อื ม
ก็พูดถึงเขาเขาเล่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างจะคิดเยอะอะคิดแต่ว่าทุกครั้งที่เขาคิดเยอะๆนี่เขาเหมือนกันเป็นการวางแผนถูกเหมือนกันนะคะ เห็นไหมยังสะกดจอหลังเท้าซะแบบลูกเสิร์ฟสั่งได้จริงๆวันนี้ดูซินะคะว่า
ดูว่าจะยังสั่งได้อยู่ไหม
อือฮึ วัยอ่ะวัยก็ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่ห่างเท่าไหร่อ่าห่างกัน
ความแข็งแกร่งในในในพูดถึงสรีระก็ก็สูสีกันอีก
น่าจะสูสี ครับ
รูปร่างก็ใกล้เคียงกัน
อืม
ก่อนเรียนเราอาจจะบางกว่ากันนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เสิร์ฟกำลังจะมองว่าสปริงข้อเท้าใครดีกว่ากันเท่านั้นแหละวันนี้ถ้าฟาดกันแรงๆ
เอาเป็นว่าใครพลาดน้อยนะเอ่อใครพลาดน้อยก็จะได้
ค่ะพลาดน้อย
ก็จะมีชัย
ใช่ค่ะป๋าจริงๆแล้วเราอยากบอกกับน้องๆว่าทุกครั้งน้องๆจะต้องสมาธิให้ดีว่าลูกสุดท้ายนี่คือลูกเงินล้านต้องสมาธิสุดๆว่าถ้าลูกสุดท้ายใช่แล้วมันเป็นลูกเงินล้านล่ะเราจะเล่นแบบไหนดีฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูสิคะว่าวันนี้กอเล็กก็ดีกรก็ดีจะคิดกันยังไงกะเอาแค่
ครับ อืม อืม ต้องคิดไปเลย อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก่อนว่าใครจะผ่านเข้าสู่
จะดูซิว่าจิตตัวเองสั่งได้แค่ไหน
ค่ะ ใช่ใช่ว่าจะสู่เข้ารอบ
นะ ครับ
ชิงชนะเลิศในเทปต่อไปได้ดีไหมคะวันนี้น้อง
อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
หนุ่มจากนครสวรรค์เจ้าของฉายากรปากน้ำแสงทองเนื้อทอง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ The Solo Thailand ครับนี่เป็นรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งครับนั่นก็คือเจ้าของฉายากรปากน้ำครับแสงทองเนื้อทองครับ แม่คึกคักเหลือเกินครับมีความหมายนะครับรอบนี้ จากนครสวรรค์ครับแม่สโมกหนาเหลือเกินครับมองหน้ากันไม่เห็นเอาละครับตอนนี้ชัดๆแล้วครับมาในชุดสีฟ้าครับเสือร้ายจากปากน้ำโพนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูคนนี้ครับ ฟังเสียงกรี๊ดก็พอครับ มาแล้วครับเสียงนำมาก่อนครับ กอเลี้ยนะครับเอาไปดูครับสีเขียวครับวันนี้สดชื่นเหลือเกินครับ เอาละครับวัยแค่สิบแปดคู่ดับฝันหนุ่มสารคามครับ นี่ครับดูหน้าตาชัดๆครับ เอาละครับนี่คือผู้บริหารของ The Solo Thailand นะครับก็จะไปเจอกับผู้ชนะคู่ที่ผ่านมาครับ แม่ดูฟังเสียงกรี๊ดแล้วปลื้มครับโอ้โห แบงค์หัวระเบิดนั้นไปยืนรออยู่แล้วนะครับอนิรุทธศรีสันดูว่าใครจะเข้าไปเจอกับแบงค์หัวระเบิดเสี่ยงแดนกันนิดนึงครับจะเลือกเสิร์ฟหรือเลือกฝั่งครับ มีขนาดครับอบอุ่นร่างกายครับโอ้โหเสียงซาวนี่กรี๊ดสลบเข้าหูผู้บรรยายเลยครับ ซ้ายมือสุดครับผอ.สุพจน์ตุ้มประชาครับนี่คนที่อยู่เบื้องหลังของหมูป่าเขี้ยวตันครับประสบความสำเร็จมาหลายๆ ครั้งหลายๆ สมัยนะครับแล้วก็ท่านก็เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้นะครับพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมครับให้เราได้ชมเกมการแข่งขันกันแบบสนุกสนุกแล้วก็สวยงามครับ ใจจะฝ่อหรือเปล่าครับกรปากน้ำโพ เสียงกรี๊ดของกอเลียนี่เยอะเหลือเกินครับ ช่วยได้หรือเปล่า เสิร์ฟก่อนครับโอ้โหออกหลังครับแม่กรปากน้ำโพนี่โยกไปซ้ายแล้วครับ มีอยู่ในกระเป๋าคนละ ห้าพัน บาทครับ ไม่กลับบ้านฟรีแน่ครับขึ้นฟาดครับโอ้โห ดอกแรกลูกแรกนี่ไม่พลาดครับ เอาครับทักทายก่อนแล้วครับคนละแต้มหนึ่งเท่า ก็เลีย ข้ามมา เปิดด้วยหัวพามาหน้าตะไคร้ใส่เหมือนกันครับกรปากน้ำโพอ้าวแล้วครับนครสวรรค์ดินแดงมังกรครับ The Solo Thailand Strong Fight Kick เกมจริงของคนแกร่งจริงครับ สโลแกนนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับเป็นการพิสูจน์ครับ ได้หรือเปล่าโอ้โหหยอดครับลูกนี้ดูสิครับ ดูครับ หลังจากได้รับใบสั่งจากพี่เสิร์ฟมาครับให้ใช้มันสมองหน่อยครับอ่าครับเริ่มฉายความเป็นเจ้าเล่ห์ครับโอ้โหแตะหยอดสวยครับเมื่อสักครู่แต้มแรกนี่ซัดเต็มเหนียวครับแต้มสองแตะหยอดครับสองเท่ากัน โอ้ยเอาแล้วครับ สู้ซ่าเลยครับ ก่อนข้ามมา พามาครับแล้วก็ใส่อีกทีหนึ่งโอ้โห โอ้โหดูครับผิดหูผิดตาเลยครับ แม่ โอ้โห แม่ยังไม่พลาดเลยครับกอเลียเอาละครับซุปตาดวงใหม่ของบ้านเราครับเดี๋ยวดูครับติดตามอนาคตจะไปได้ขนาดไหนอ้าวติดตะข่ายครับชมเยอะเกินไปครับ เดินเกมค่อนข้างจะละเอียดครับกอเลียเอาแล้วครับกลับมาเป็นกรปากน้ำครับหนุ่มจากนครสวรรค์ข้ามมา พาไปได้ครับเหยียบโอ้โห เล่นทิศเล่นทางครับพอเหยียบลงไปก็เล่นหูเล่นตาเลยครับ <laughs> ดูสิครับถึงแต้มที่ห้าต้องเปลี่ยนฝั่งนะครับ เอากลับเข้าสู่ช่วงเกมการแข่งขันครับช่วงพักแล้วครับนี่ครับหน้าจอเราก็แบ่งเป็นสองฟากครับให้ดูกันชัดๆครับซ้ายสุดครับกอเลียจากชลบุรีหนุ่มวัยแค่สิบแปดปีครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาครับกรปากน้ำครับขวามือครับ เอาครับมาลุ้นกันต่อนะครับจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับกอเลีย ป้ายข้ามมาครับกร พาเข้ามาหน้าตะข่ายแล้วก็คว่ำโอ้ยออกครับแม่คิดเยอะไปนิดนึงครับ โอ้โหเตะฉีกออกไปขวาสุดเลยครับแม่เสียดายครับ เอาครับเสียแล้วเสียไปครับไม่เป็นไรครับตามหลังสามแต้มครับสามหก เอาอีกแล้วครับโอ้สองแต้มครับแจกให้น้องเลยครับแม่ ได้สองแต้มฟรีๆครับเจ็ดสามครับกอเลีย อ้าวแจกเหมือนกันครับกำลังอย่างเดียวไม่ได้ครับมันสมองด้วยครับไอเดียครับการปรุงแต่งเกมสี่เจ็ดครับก่อน ข้ามเอาแล้วครับลงตะไคร่แล้วครับอืม แปดสี่ครับ ลงนะครับกรรมการแม่ โอ้โห ดูครับ ทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับนาทีนี้สี่เก้าครับเคาะข้ามไปครับเปิดด้วยเข่างัดมา เตะแรงเอาครับยังอยู่ครับโอ้โหแต่ว่าความแรงของลูกครับปลิ้นออกไปนอกสนามครับ เอาละครับกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันครับช่วงพักเบรกรอจังหวะถึงแต้มสิบครับนี่หน้าตาของกรปากน้ำกังวลพอสมควรครับแม้วันนี้มาผิดคาดครับนาทีนี้ออกสตาร์ทได้ดีเหลือเกินครับ เอาละครับดูครับจะพลิกสถานการณ์กลับมาตีตื้นได้หรือเปล่านะครับ กรปากน้ำ ขออีกแต้มเดียวครับขออีกแต้มเดียวครับ อ้าวครับเข้าตะข่ายครับแม่ กะจะเสิร์ฟให้หายเลยนะครับ อ้าวเรียบร้อยครับแม่ จบง่ายๆเลยครับไม่ได้ลุ้นเลยครับกรปากน้ำ ขานแต้มมาอีกครั้งหนึ่งครับสิบเอ็ดต่อห้าครับ เอาครับช่วงนี้ไปดูไฮไลท์กันอีกครั้งหนึ่งครับผลงานของโก๋เอี๊ย ชลบุรีครับ
ถ้าเป้าหมายคือเส้นชัย จุดเริ่มต้นคือความฝัน เด็กเหล่านี้มีฝันเดียวกัน ฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ และทุกความฝันเป็นจริงได้ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
เอาครับกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันกันต่อครับอยู่กับ The Solo Thailand Strong Fight Kick เกมจริงของคนแกร่งจริงครับสโลแกนนี้สมศักดิ์ศรีเหลือเกินครับความแข็งแกร่งสมองปฏิภาณไหวพริบทักษะหลากหลายชนิดกีฬาครับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวในนามของ The Solo Thailand ลุ้นกันต่อครับเซตที่สอง เซตแรกนั้นกอเลียรับไปอ้าวแล้วครับเซตนี้ออกสตาร์ทได้แต้มเลยครับกรปากน้ำ ศูนย์หนึ่งครับกลับมาเป็นฝั่งเสิร์ฟ เปิดด้วยขวา งัดด้วยขวาแล้วก็หมุนตัว เอาครับเก็บได้ครับ อีกทีหนึ่งครับ ตายไม่ตายอ้าวครับต้องแก้ครับโอ้ยยุ่งแล้วเป็นโอกาสของกอเลียทำอย่างไรครับ โอ้โหคิดเยอะครับแม่ จะหยอดไปข้างซ้ายครับ แต่ว่าเหลี่ยมศีรษะมันไปผิดไป นิดนึงครับ สองศูนย์ครับ เปิดด้วยซ้ายพามาคว่ำอีกทีนึงครับอ้าวแล้วครับสวยครับ เบาแล้วไม่ตายครับต้องหนักครับ กอเลีย ผ่านข้ามมาครับ สบายสบายครับพามาแล้วก็เตะโอ้ น่าเสียดายครับ หนึ่งสองสวยเลยครับถ้าจบไม่ดีครับ อ่าครับว่ากันใหม่ครับสองเท่าแต้มยังไม่ห่างครับเซตแรกโดนครับเซตนี้ต้องเรียกคืนมา แล้วก็เป็นโอกาสของกอเลีย ดูครับ ขึ้นมาหน้าตาข่ายไม่มีพลาดครับ ชอบหนักๆครับเบาๆไม่ชอบครับบางๆไม่ชอบครับ สาวแบบหนักๆเน้นๆเลยครับสิบแปดปีจากชลบุรีแข็งแรงมากอ้าวแล้วครับ เป็นแต้มครับโอ้โหดูครับ โอ้เดินเกมยังไหลลื่นนะครับ ดูครับเปิดชงพอได้ครับป้ายข้ามอ้าวครับแม่ ไปเรื่อยๆครับกรปากน้ำครับไม่หวือหวาครับอ้าวครับจะมีโอกาสได้ขย่มน้องหรือเปล่าครับ สี่สามนะครับ ได้แต้มนี้จะได้พัก เปิดดีครับ โอ้โหไม่มีเหลือครับอย่างนี้กินนิ่มเลยครับกรปากน้ำ เท้าสองเท้านี่ไม่รู้ว่าข้างไหนถนัดครับกรปากน้ำงัดดีชงดีครับจบสบายสบายครับสี่เท่าเอาครับค่อยๆมาครับกรไม่รีบร้อนครับ ได้หรือเปล่า ชักจะขาอ่อนแล้วครับอ้าวแล้วครับโอ้โหดานยังก็โดนขวาตรงครับสุดเลยครับลูกนี้เอาครับได้แต้มที่ห้าก่อนครับต้องเปลี่ยนแดนครับ กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันครับ The Solo Thailand เซตแรกเก็บแต้มไปก่อนครับ สิบเอ็ดห้า ครับรายนี้เกาเลียเมืองชนครับ จะเป็นฝ่ายส่งครับ สี่ห้า ครับ เกาเลียเมืองชนซ้าย อ้าวยังไม่ตายตายไม่ตายครับข้ามหรือเปล่า ยังเล่นได้นะครับแล้วเป็นโกเลียครับโอ้โห ดูสิครับ คิดว่าจะเชือดนิ่มๆแล้วครับ เซ็งเลยครับ กะเต็มเหนียวเลยครับลูกนี้แต่ลงตะข่ายครับโอ้โหลูกขลุกคลิกขลุกคลิกอะไรที่แน่ๆชักจะไม่แน่ไปแล้วครับ หกสี่ครับนำสองแต้ม ก้อน ซ้ายมา เอาครับ อย่างนี้กินนิ่มหรือเปล่าครับเล่นเลยครับโอ้โหดูสิครับแม่ไปบีบตัวเองครับก่อน เรียกขวัญแล้วก็กำลังใจห้าหก เปิดดียกสวยแล้วก็จบเรียบร้อยอ้าวยังอยู่ยังอยู่ครับ ไปไม่ไปหนึ่งด้วยศีรษะสองแปรสามปาดลงไปอ้าวออกแรงอีกทีหนึ่งเคาะข้ามไปครับอ้าวดูสิครับโอ้โห มนต์เสน่ห์ของเสิร์ฟ ชง ฟาดครับ เอาละครับหกเท่ากันแล้วครับ เปิดดี ซ้ายงัดซ้ายฟาดออกครับโอ้ดูสิครับเห็นชัดเจนเลยครับ โอ้โหยังไม่ห่างครับหกเจ็ดครับ โอ้ยออกด้านหลังครับแม่เอาครับถือว่าเป็นแต้มสำคัญเลยครับช่วงนี้ โอ้ยโชคไม่ดีครับแม่ ต้องล็อกให้อยู่ครับกรปากน้ำโกเลียอ้าวแล้วครับ ยุ่งเลยครับโอ้เสียดายครับเสียดายครับโกเลียเซ็งตัวเองครับ นำสองแต้มเก้าเจ็ดครับ ซ้ายนิ่มๆครับนิ่มๆครับอ้าวแล้วครับเรียบร้อยครับเด็ดขาดมากครับ ไม่ยอมง่ายๆครับกอเลีย เคาะข้ามมาเปิดดี งัดกลับมาแล้วก็คว่ำลงไปครับเอายังอยู่ครับต้องข้ามแล้วนะครับ เปิดด้วยศีรษะพามาอีกทีหนึ่งหน้าตะข่ายป้ายลงไปครับยังอยู่ครับ ไม่ให้ตกพื้นแล้วครับสองแล้วก็จบสามอีกทีหนึ่งโอ้โห สามดอกสามครั้งครับ Takraw นี้ต้องซ้ำครับไม่ซ้ำไม่ตายครับได้สิบไปก่อนครับ สิบแปดครับอยากได้แต้มนี้เหลือเกินครับกรปากน้ำ เสิร์ฟแล้วเป็นอย่างไรครับ อยู่ไม่อยู่เรียบร้อยครับเอาครับต้องต่อลมหายใจอีกห้าแต้มครับชนะไป สิบเอ็ดแปด ครับทางด้านของกรปากน้ำหรือว่าแสงทองอ่ะไปดูไฮไลท์กันอีกครั้งหนึ่งครับกับผลงานของทั้งคู่ครับ เอาละครับหมดเวลาช่วงพักเวลานอกนะครับเอาละครับเซตสุดท้าย แบงค์หัวระเบิดไปยืนรออยู่แล้วครับคู่นี้ใครชนะก็เข้ารอบชิงชนะเลิศครับศูนย์ศูนย์ครับ กอเลีย เปิดดีก่อนพามาด้านหน้าครับ แตะสวยๆครับอาครับยังเหนียวครับซ้ายของกอเลียยังไงครับป้ายลงโอ้ยผิดไปนิดนึงครับ หนึ่งศูนย์ครับกรปากน้ำออกนำบ้างครับ ต้องนิ่งนะครับต้องนิ่งนะครับยังไงครับอ้าวแล้วครับโอ้โหแก้ตัวได้ครับ เตะลูกนี้สะใจจริงๆครับพ่อยกแม่ยกนี่ถูกใจครับอย่างนี้ซัดตูมเดียวครับหายเลยครับ โอ้โหหนึ่งเท่าครับเบียดเบียดจริงๆครับได้กันคนละเซตข้ามมาครับโอ้ยปลิ้นครับปลิ้นยังอยู่ไม่ยอมง่ายๆครับก่อนแล้วแปรข้ามครับ หนึ่งศีรษะสองพามาครับกอเลีย คว่ำเรียบร้อยครับ อ้าวแล้วครับมาแล้วครับ ชูไม้ชูมือครับกำปั้นเขย่าเขย่าครับ ยังเดาไม่ถูกครับเคาะข้ามไปครับ ปิ้นไม่ปิ้นครับ โอ้โหเยี่ยมยอดครับแม่ โอ้โหสองแต้มนี้มีความหมายครับ มาเลยครับกอเลียเอาแล้วครับหลังจากที่หน้าตาแห้งเหี่ยวครับตอนนี้สดชื่นครับ เริ่มมาครับเริ่มมาครับแต่ว่ายังสรุปอะไรไม่ได้นะครับนำสองแต้มครับสามหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดครับสองแต้มที่ผ่านมาของกอเลียเอาละครับเสิร์ฟ ก่อนพามาได้ครับ คว่ำได้เหมือนกันครับเอาละครับตามมาเป็นสองสาม โอ้โหแลกกันคนละทีเลยครับ ถือว่าเป็นรอบรองที่สนุกอีกคู่หนึ่งนะครับพ่อแก้วแม่แก้วต้องช่วยด้วยครับอย่างนี้เอาครับภาวนาในใจครับ สองสามครับ ซ้ายดีหมุนหาเรดาร์ต้องแก้แล้วครับโอ้ยนี่นะครับ ดูครับประสบการณ์กับความสดครับสามเท่าครับพลาดไม่ได้แล้วนะครับเสียแล้วเสียเลยนี่แต้มสำคัญนะครับ เอาครับโอ้ โหดูสิครับแม่ลงขาถนัดด้วยครับดูครับมาอีกครั้งหนึ่งครับ แม่ ดูสิครับ โอ้โหสุดยอดของการต่อสู้ครับ เอาครับเดาครับเราเองก็ยังไม่ทราบครับอ้าวแล้วครับปลิ้นเหมือนกันครับได้กันคนละทีครับ ห้าสิบห้าสิบแล้วครับตอนนี้โอ้กีฬาสนุกสนุกต้องขอบคุณเลยครับขอบคุณครู Sport นะครับที Sport การกีฬาแห่งประเทศไทยครับแล้วก็ท่านผอ.สุพจน์ครับอ้าวแล้วครับใครจะตีตั๋วเข้าไปชิงครับวัดกันเลยครับเสิร์ฟก็ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับรับก็ใช่ว่าจะได้เปรียบครับจบอย่างไรครับคู่นี้ครับ ส่งแขกเลยหรือเปล่าครับศีรษะดีพามาครับก่อน ต้องแก้ครับเอาชัวร์ๆครับก่อเลี้ยหนึ่งครับสองซ้ายแล้วก็ฟาดลงไปยังอยู่ครับ อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหดูสิครับ พลิกทางคาดหมายครับ โอ้โหเฉือนชนะไปแต้มเดียวครับกอเลี้ยเมืองชนสุดยอดครับกรกฎโอ้โหดูดิครับ นี่ครับขอโทษขอโพยเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันครับนี่ครับความมันของ The Solo Thailand ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผลงานของ The Solo Thailand กับนกตานีสวัสดีครับ
เป็นไงคะ ตกลงเราได้หนึ่งกอไก่
น่าได้มาอีกแล้ว
ก็คือกอกอ
น้องกอเลี้ย
กอเลี้ยอ่ากอเลี้ยนะคะ ก็เข้า
น่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง
อืม ค่ะ ก็ได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับคุณแบงค์
ไปรอจริงกับแบงค์หัวระเบิด
แบงค์หัวระเบิดนะคะ วันนี้
ก็ถือว่าเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรี
ส่วน ใช่ค่ะเดี๋ยวก่อนน้องๆอาจจะบอกว่าเอาพี่เสิร์ฟแล้วส่วนคุณจอย
อืมน่า
คุณกรปากน้ำล่ะก็ถือว่าเป็นอันดับคือรองไป
ก็เป็น อ่า ก็ ก็ไว้ไปเจอกันแมตช์หน้า
คือคือจะบอกว่าตอนนี้สองคนเขาก็บอกโอเคละไม่เป็นไรก็ได้รับคนละ
อืม
ห้าพัน บาทละนะก็ถือว่าเป็นสอง
กลับบ้านได้
สามสี่
อืมไม่งั้นก็ต้องนอนองค์พระ
อย่างสี่ ยัง <laughs> ยังไม่ให้กลับค่ะเดี๋ยวจะต้องอยู่รับเงินรางวัลกับทางเจ้าของเงินเขาก่อนนะคะตรงนี้ก็เป็นว่าวันนี้
อืม อ๋อ
ก็สุดท้ายละก็คือกลายเป็นว่าวันนี้เราได้ละวันนี้เส้นอ่าคู่ชิงละก็คือแบงค์อนิรุทธกับกอเลียนะคะวันนี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะคะวันนี้ก็ใกล้ใช่ไหมมันเป็นการใกล้เส้นชัยค่ะวันนี้น้องๆคงแบบใช่ไหมวันนี้อยากจะเห็นว่าชัยชนะเนี่ยมันหอมหวานขนาดไหนแค่เงินรางวัล
คู่ชิง ครับ อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่คือการเดินทางระหว่างตั้งแต่ที่เราเริ่มคัดเข้ารอบกันมาเรื่อยๆค่ะ
นี่นี่แค่เป็นเดินทางสั้นๆอ่า
สั้นๆ
สั้นๆ
เดี๋ยวจะมีเดินทางไกล
เดินทางไกลระยะกลาง
อันนี้หนังสั้น ใช่เงินล้านนี่เขาเรียกหนังชีวิตเลยค่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าวันนี้จะสู้กันแบบ
อืม ครับ
strong fight kick กันขนาดไหนเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นเกมจริงของคนแกร่งจริงแกร่ง จริงๆแล้วต้องแกร่งจริงๆค่ะ
ครับ
ฝีมือนี่พี่เสิร์ฟกำลังจะมองว่าทุกคนที่เดินทางเข้ามาแข่งนี่แต่ละคนเป็นระดับ
ใกล้เคียง
พระการด้วยค่ะแต่ละคนนี่มีดีกรีติดตัวกันมาเยอะแยะมากมายก่ายกองซะเหลือเกินแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ วันนั้นนะมันมันเป็นการแข่งขันณวินาทีนั้นในส่วนของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ดี
ความไวของความคิดการตัดสินใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นลูกปุ๊บจะยังไงต่อจะวางแผนยังไงต้องเดี๋ยวนั้น
ใช่ ค่ะ เขาถึงบอกว่าจิตกับกายต้องเสมอกันนะคะในการเล่นกีฬาในการเล่นกีฬาตรงนี้นะคะวันนี้ก็เอาเป็นว่าดีใจก่อนสำหรับกอเรียกกรกฎกมลภพนะคะเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยคู่นี้เราต้องเห็นคู่ชิงแน่นอนละ
อืมใช่ต้องจิตนำกาย ครับ อ่ะ ครับ
ระหว่างคุณแบงค์นะคะกับกับกอเลียแน่นอนส่วนวันนี้นะคะพี่เสิร์ฟก็ต้องย้ำทุกครั้งเหมือนเดิมนะคะ
อืมอืม
add มาเป็นเพื่อนกับพี่เสิร์ฟได้นะนะคะใน Facebook เสิร์ฟ ชง ฟาดค่ะหนึ่งไลค์สำหรับหน้าแฟนเพจนะคะ Subscribe ในส่วนของ YouTube Channel ของเสิร์ฟ ชง ฟาดนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ โซโล่ สองศูนย์หนึ่งสาม ดอท คอม ก็ยังให้ข้อมูลความรู้และสามารถเข้ามาพูดคุยกับสาวกคอ Takraw ทั้งหลายเห็นไหมคะน้องๆคะวันนี้ Takraw ดูทีไรก็มีความสุขทุกครั้งโดยเฉพาะเทปนี้พี่เสิร์ฟจะบอกว่าสุขใจจริงๆเพราะว่าใกล้ละค่ะใกล้มากๆเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณผอ.สุพจน์ตุ้มประชานะคะที่เอื้อเฟื้อสนามแข่งขันโรงยิมอเนกประสงค์พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมดร.สินทบ
อืม สินทบ
แก้วพิจิตรค่ะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครปฐม
แก้วพิจิตร ครับ แล้วก็ เอ่อ การกีฬาแห่งประเทศไทย
ค่ะที Sport ด้วยอ่ะ
และ อ่า T Sport
ค่ะ
อ่า และเสื้อผ้าสวยๆเท่ๆจาก
ครู Sport ค่ะขอบคุณสตูดิโอเสิร์ฟ
ครู Sport ครับ
ชง ฟาดนะคะที่ให้เราได้บันทึกเทปรายการนะคะวันนี้เหมือนเดิมค่ะน้องๆค่ะสามารถรับชมรายการ The Solo Thailand Song Fight Kick เกมจริงของคนแกร่งจริงได้ทุกวันจันทร์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ
ครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าเทปหน้าเป็นอะไรที่สุดๆเห็นได้ข่าวมาค่ะทีมงานบอกว่าอลังการมากๆใช่ไหมคะป๋า
ใช่
เดี๋ยวเราทิ้งท้ายไว้แค่นี้ก่อนเราไปดูกันสัปดาห์หน้าซิว่าคู่ชิงชนะเลิศของ The Solo Thailand ลองของสามจะอลังการขนาดไหน
ยังไงอาทิตย์หน้าถ้าติดเที่ยวกัน
ค่ะ
เอ่อก็อย่าลืมดูนะครับ
ได้ค่ะ
อ่า
วันนี้เราสองคนสวัสดีค่ะ
สองคน สวัสดีครับ